ภาพใหม่เผยจุดที่มือสังหารดักยิงชาร์ลีเคิร์กบนดาดฟ้ามหาวิทยาลัยยูทาห์แวลลีย์ เอฟ บี ไอ ตั้งรางวัลนำจับ หนึ่งแสน ดอลลาร์ ภาพถ่ายล่าสุดเผยตำแหน่งที่มือสไนเปอร์ วางตัวอยู่บนดาดฟ้าของมหาวิทยาลัย ก่อนลั่นไกสังหารชาร์ลีเคิร์ก ไอคอนสายอนุรักษ์นิยม โดย เอฟ บี ไอ ประกาศมอบเงินรางวัลสูงถึง หนึ่งแสน ดอลลาร์สหรัฐ แก่ผู้ที่ให้เบาะแสจนสามารถระบุตัวและจับกุมผู้ต้องสงสัยได้ค่ะนอกจากนี้ เอฟ บี ไอ ยังได้เผยภาพจากกล้องวงจรปิดของชายต้องสงสัยค่ะ ซึ่งมีรูปร่างผอม สวมเสื้อยืดลายธงชาติสหรัฐ และนกอินทรีใส่แว่นกันแดดปกปิด และชุดสีเข้มทั้งหมด พร้อมขอให้ผู้ที่รู้จักรีบติดต่อสายด่วน หรือส่งข้อมูลทางออนไลน์ ตามรายงานระบุว่ามือสังหารในวัยใกล้เคียงนักศึกษามหาวิทยาลัย ได้เดินปะปนมากับนักศึกษาคนอื่นๆ ก่อนก่อเหตุประมาณครึ่งชั่วโมง จากนั้นขึ้นไปบนดาดฟ้าและกระโดดลงจากอาคารหลังลั่นกระสุนสังหารค่ะ เจ้าหน้าที่พบอาวุธปืนที่คาดว่าใช้ก่อเหตุ ถูกห่อด้วยผ้าเช็ดตัวในป่าใกล้เคียง โดย เอ ที เอฟ ระบุว่าพบปลอกกระสุนแกะสลักข้อความเกี่ยวกับอุดมการณ์ข้ามเพศ และต่อต้านฟาสซิสต์ค่ะ อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่ยังไม่สามารถยืนยันได้ว่ารายละเอียดดังกล่าวตรงกับหลักฐานที่เก็บจากที่เกิดเหตุหรือไม่ อีกทั้ง เอฟ บี ไอ ยังเก็บรอยเท้า รอยฝ่ามือ และรอยแขนจากที่เกิดเหตุส่งตรวจในแลบด้วยค่ะ การไล่ล่ามือสังหารยังดำเนินต่อ ขณะที่นักการเมืองทั้งฝ่ายซ้ายและขวาต่างออกมาประณามการสังหารครั้งนี้ค่ะ ติดตามต่อกดค้นหาพิมพ์คำว่า WRN